เอาละครับกลับสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับผมกลับมาเจอกับผมจอห์นเพชรยนต์อีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้เป็นตัว Fortuner รุ่น 2.5V Midnight Shine 2015 นะครับผมเป็น Fortuner หน้าแชมป์นะครับซึ่งตัว Midnight Shine เนี่ยก็จะเป็นในโทนของตัวแบบภายในก็จะเป็นโทนดำทั้งหมดเลยนะครับก็จะล้อแม็กอะไรก็เป็นจะโทนดำหมดเลยดูแบบเน้นแบบคมเข้มนะครับตัวนี้ก็จะได้ออปชั่นแบบพร้อมใช้งานด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่ากระจังหน้าก็เป็นตัวโครเมียมตามสไตล์ของตัวหน้าแชมป์อยู่แล้วนะครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอกมาให้ครบถ้วนเลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวเครื่อง 2005 VN Turbo ก็จะมีในตัวของตัว Intercooler นะฮะก็มีจมูกในตัวระบายความร้อนมาให้แบบนี้เลยนะครับผม ส่วนนี่ด้านซ้ายนะครับมาดูกันซ้ายขวาจะเหมือนกันนะครับตัวซุ้มล้อมีมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กกับเป็นแบบโทนแบบเทาดำนะตัวนี้แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะครับแม็กขอบ17นะครับผมด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับผมเนี่ยแล้วก็มีซุ้มล้อเป็นโป่งล้อแบบนี้มาให้ด้วยนะฮะมาไดข้างนะครับมีมาให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับผมแบบนี้เลยตัวบ้านรองมือจับเป็นโครเมียมนะฮะกระจกหูช้างมีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้เลย นะครับผมนี่พาไล่ดูเลย นะครับนี่ด้านหลังนะครับตัวนี้ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะจะไม่ใช่ดิสสี่ล้อนะครับตัวนี้จะเป็นหน้าดิสหลังดรัมนะครับผม ดูแบบดูบุต่างๆด้านในไหมฮะยังแบบสวยเดิมอยู่เลยนะฮะคันนี้คือสภาพแบบคงเดิมนะครับผมสวยเดิมเลยนะครับผมนี่มาไล่มาด้านหลังนะครับไฟท้ายเป็นรมดำนะครับผมคิ้วตัดโครเมียมนะฮะ เนี่ยคิ้วก็จะเป็นคิ้วโครเมียมหมดเลยแล้วก็เป็นโคมเนี่ยจะเป็นรมโทนสีดำแบบนี้นะครับผมนี่เลยสวยงามทีเดียวนะฮะแต่ว่าตัวไฟเนี่ยไม่ใช่ LED นะฮะยังเป็นหลอด multi-reflector อยู่นะครับผมนี่โลโก้ก็เป็นโลโก้โครเมียมนะครับ Fortuner นะครับผม โลโก้โตโยต้าปกติไม่มีอะไรนะครับส่วนตัวนี้ฝาท้ายยังเป็นอัตโนมืออยู่นะครับผมนี่ ยังไม่ใช่อัตโนมัตินะครับนี่เลย Midnight Shine ก็จะเป็นในโทนภายในดำแบบนี้นะครับเพราะปกติโฉมเนี้ยภายในจะเป็นโทนเบจนะครับแต่ว่าในตัวปี 15 ที่เป็น Midnight Shine เนี่ยตัวนี้เขาจะเป็นโทนดำนะครับผมเน้นแบบดุดันนะครับแต่ฝาท้ายยังไม่ใช่ไฟฟ้านะโฉมนี้นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าจะเริ่มต้นที่โฉมปี 2016 เป็นต้นไปนะครับผม นี่ให้เก็บความรู้กันด้วยนะครับ ภายในเปิดมาก็เป็นโทนอย่างนี้เลยนะครับเน้นดุดันนะครับผมโทนดำลายไม้ก็เป็นลายไม้สีดำนะครับกระจกออโต้บานคนขับที่เหลือปกตินะครับผมในส่วนของตัวกระจกหูช้างเนี่ยแผงควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับพับเก็บไฟฟ้าตรงนี้หมดเลยนะครับผม ตัวไฟหน้ารุ่นนี้เป็นไฟหน้าออโต้แล้วนะครับนี่ไฟหน้าออโต้นะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับ ตัวนี้ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอพร้อม navigator นะครับผมนี่แอร์อัตโนมัตินะครับผมส่วนเกียร์ก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะส่วนตัวเบาะต่างๆเนี่ยก็เป็นแบบโทนดำหมดเลยนะขออภัยเรื่องแสงนะวันนี้แบบฝนตกนะฮะแบบแสงน้อยหน่อยนะครับผมลักษณะจะประมาณนี้นะครับแต่รุ่นนี้ไม่ใช่ push start นะเนี่ยยังเป็นกุญแจไขสตาร์ทอยู่นะครับผมโฉมนี้ยังไม่ใช่ push start นะครับและตัวนี้ยังไม่มี cruise control มาให้นะครับนี่ไม่มี cruise control มาให้ปกติโล่งๆแบบนี้เลยนะครับโดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าคันนี้ออปชันก็ให้มาแบบกลางๆพร้อมใช้งานแต่ว่ามีหน้าจอ Navigator กล้องมองหลังอะไรมาให้ครบถ้วนหมดแล้วนะครับตัวนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ปกตินะครับผมรับสายวางสายได้ตรงพวงมาลัยได้เลย นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ 2005 นะครับ VN Turbo นะครับผมเครื่องเดิมๆเลยนะครับแต่ว่าคันนี้จะขออนุญาตอธิบายในตัวเลขไมล์สักหน่อยนะครับ นี่ลูกค้าเห็นเลขไมล์อาจจะตกใจนะครับคันนี้ต้องขอทวนก่อนว่าเป็น Toyota Fortuner รุ่น 2.5V Midnight Shine ราคาตั้งขาย 699,000 บาทโฉมปี 15 นะครับ สีดำนะครับ ส่วนตัวเลขไมล์เนี่ยลูกค้าเห็นว่าเอ้ย11,000 โลมันใช่เหรอนะครับอันนี้ต้องอธิบายลูกค้าอย่างนี้นะครับ รถคันนี้นะครับ เลขไมล์จริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 150,000 กว่ากิโล <coughs> นะครับผม 150,000 กว่ากิโล แต่ว่าคันนี้นะครับ มีไมล์เนี่ยเขามีการเสียหายนะครับ ก็เหมือนว่าอาจจะเป็นที่ระบบต่างๆนะครับ มีการเปลี่ยนเรือนไมล์มา ตัวไมล์ตัวนี้เป็นไมล์แท้จากโตโยต้าเปลี่ยนที่ศูนย์นะครับ เช็คศูนย์ได้ ซึ่งไมล์จากศูนย์เนี่ย ก่อนที่จะเปลี่ยนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ140,000นะครับผม แต่ว่าไมล์ใหม่เนี่ยวิ่งมาแล้ว11,000กว่าโล รวมๆแล้วเนี่ยคันนี้ก็จะอยู่เนี่ยประมาณ150,000นะครับผมนี่ลูกค้าเอาข้อมูลของเลขถังเนี่ยไปเช็คกับทางศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับ นี่คือเราบอกกันตรงๆว่า เลขไมล์คันนี้ จะอยู่ที่150,000กว่ากิโลนะครับ แต่ว่าไมล์เก่าเนี่ย เกิดเสียขึ้นมาก็เลยทางเจ้าของเก่าก็เลยไปการทำการเนี่ยเปลี่ยนเรือนไมล์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวเรือนไมล์เก่าเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ140,000นะครับผมซึ่งข้อมูลต่างๆเนี่ยทางศูนย์บริการของโตโยต้าเนี่ย เขาเก็บข้อมูลไว้อยู่แล้วนะครับ ลูกค้าตรวจสอบได้เลยว่าไม่โกงแน่นอนนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ150,000กว่าโลที่บอกกันตรงๆเลยนะครับผมแต่ว่าไมล์ปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ 11,000นะครับตามหน้าเรือนไมล์ใหม่ที่ใส่มานะครับผมให้ลูกค้าเข้าใจตรงกันนะครับ อันนี้คือเราไม่ได้มา fake กอไมล์แต่อย่างใดนะ คือไมล์มันเสียจริงๆนะครับ เจ้าของเก่าเขาเลยเปลี่ยนมานะเปลี่ยนก็เปลี่ยนของศูนย์โตโยต้าแท้นะครับ ข้อมูลต่างๆก็ตรวจสอบผ่านโตโยต้าได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าข้อมูลไม่ clean นะครับข้อมูลไม่ชัดเจนทางเราก็จะไม่ทำการเอาเข้ามาขายให้คุณลูกค้านะครับ เพราะว่าหาตรวจสอบที่มาที่ไปอะไรมันไม่ได้นะครับผมแต่นี้ก็แจ้งชัดเจนนะครับว่าเรือนไมล์มันเสียเนาะ ก็ไปเปลี่ยนมาก็จะเป็นมาอยู่ที่10,000กว่าโลนะหน้าไมล์ปัจจุบันนะครับ แต่ว่าไมล์จริงเนี่ยรวมไมล์เก่าแล้วก็อยู่ประมาณ150,000นะครับกลมๆเลยนะครับผม หากลูกค้าสนใจคันนี้นะครับ 699,000 บาท ก็ติดต่อได้เลยที่เบอร์โทร 080-252-2670 นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียว add ไลน์ได้ด้วยนะครับผมก่อนเพชรยนต์ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ที่สำคัญนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็หากลูกค้าท่านใดนะครับผมที่กำลังมองหารุ่นอื่นอยู่นะครับอยากสอบถามก็นี่ รุ่นไหนก็ตามโทรมาถามกันได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก่อนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วโอกาสหน้าเจอกันรุ่นต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ